กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังโด่งดังที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลครับมีสาวประเภทสองคนหนึ่งนะครับเธอชื่อว่ามาดามแคมครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดครับมาดามแคมได้ออกมาโพสต์ขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนของเธอครับเนื่องจากว่าเพื่อนของเธอเนี่ยได้ไปเที่ยวในผับชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอวังสามหมอแล้วถูกกาดทำร้ายครับถึงกับหน้าเสียโฉมถึงกับดั้งแตกจมูกบี้กันเลยทีเดียวพอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ผู้คนในสังคมก็เลยตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนเขาดาวทำไมถึงมีเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นกับสาวประเภทสองตอนแรกผู้คนในสังคมก็แสดงความเห็นอกเห็นใจแต่พอฟังความอีกฝ่ายหนึ่งจากกาดของร้านจากเจ้าของร้านเหมือนกับมันพลิกแล้วพลิกอีกครับเพื่อนๆมันมีต้นสายปลายเหตุมากกว่าการถูกทำร้ายต้นสายปลายเหตุเป็นมายังไงแล้วเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนผมมีคำตอบให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้มาฟังกันเลยครับผมสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันที่สามสิบเอ็ดนะครับคืนเขาดาวคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีสาวประเภทสองคนหนึ่งนะครับชื่อว่าน้องโซนะครับน้องโซเองเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าเธอมีเพื่อนมีฝูงอยู่ที่จังหวัดอุดรอยู่ที่วังสามหมอเธอก็เลยนั่งเครื่องครับตัดหญ้าไปแฮไม่ใช่นะครับเครื่องบินนะครับนะไปลงที่จังหวัดอุดรแล้วต่อรถไปที่วังสามหมอเพื่อจะไปกินไปดื่มไปเที่ยวตามประสาสาวประเภทสองนัดเจอกับเพื่อนพอไปถึงวังสามหมอเธอก็ได้โทรจองโต๊ะนะครับที่ตะวันแดงวังสามหมอครับเพื่อนๆเป็นผับชื่อดังในตัวอำเภอวังสามหมอเธอเองจองไปหนึ่งโต๊ะนั่งได้สี่คนครับเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มเธอก็เดินทางไปที่ผับตะวันแดงแห่งนี้แล้วก็เข้าไปในผับเข้าไปนั่งกินนั่งดื่มแม้ว่าเธอเองนะครับจะเข้าไปในผับแห่งนี้เพียงสี่คนจองไปเพียงโต๊ะเดียวแต่ว่าในผับแห่งนี้มีสาวประเภทสองเต็มไปหมดครับเพื่อนๆแล้วด้วยนิสัยหรือว่าพฤติกรรมของสาวประเภทสองเนี่ยเขาจะถึงกันเขาจะผูกกันรู้จักกันหมดดังนั้นนะครับการที่เธอเข้าไปในผับแห่งนี้ก็จะมีสาวประเภทสองกลุ่มอื่นๆเดินมาหาเธอมาชนแก้วมาพูดมาคุยเมาส์มอยตามสไตล์สาวประเภทสองครับเพื่อนๆเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเหมือนจะผ่านไปด้วยดีเหมือนจะเป็นคืนแห่งความสุขความทรงจำดีๆแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับเมื่อมีสาวประเภทสองคนหนึ่งซึ่งก็รู้จักกับเธออยู่ในกลุ่มของเธอที่เดินไปเดินมากินกันอยู่ในร้าน ได้ออกมาเข้าห้องน้ำครับเพื่อนๆทันทีที่สาวประเภทสองคนนี้นะครับได้เดินเข้าไปในห้องน้ำก็ไปเจอกับชายหนุ่มรูปงามนามว่าแอดพลแฮไม่ใช่นะครับนะไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับกำลังยืนเยี่ยวอยู่เลยนะครับสาวประเภทสองคนนี้นะครับก็เลยทำทีเข้าไปคอเข้าไปเคลียร์แล้วก็บอกกับชายหนุ่มรูปงามท่านนี้ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูมายากลในห้องน้ำชายหนุ่มรูปงามท่านนี้นะครับกำลังเมากำลังมึนก็หลงเชื่อสาวประเภทสอง แล้วก็ถูกจูงมือเข้าไปในห้องน้ำครับเพื่อนๆเข้าไปในห้องน้ำสองต่อสองครับในจังหวะนั้นเองแม่บ้านที่อยู่ในห้องน้ำกำลังทำความสะอาดอยู่กำลังถูพื้นอยู่เห็นความผิดปกติครับเขาก็เลยไปแจ้งกาดครับว่ามีการเข้าไปในห้องน้ำสองต่อสองเข้าไปเป็นระยะเวลานานแล้วทันทีที่กาดรู้เรื่องนะครับกาดก็มาที่ห้องน้ำเพื่อที่จะมาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พอกาดมาถึงห้องน้ำนะครับก็ไปเคาะประตูเรียกก๊อกก๊อกก๊อกทำอะไรกันอยู่ครับแบ่งผมด้วยแฮไม่ใช่นะครับกาดเขาเป็นคนดีครับเขาแค่อยากจะตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำกันแน่จังหวะที่กาดเคาะประตูเรียกไม่มีสัญญาณใดๆตอบโต้ออกมาจากในห้องน้ำครับเพื่อนๆเงียบกิ๊บ กาดเองก็รู้สึกไม่ดีแล้วครับรู้สึกเป็นกังวลกาดก็เลยเข้าไปในห้องน้ำข้างๆแล้วก็ตะโกนบอกกับสาวประเภทสองคนนั้นบอกกับชายหนุ่มรูปงามคนนั้นว่าเดี๋ยวผมจะปีนห้องน้ำขึ้นไปดูแล้วนะครับขออนุญาตด้วย หลังจากนั้นนะครับกาดก็ปีนห้องน้ำข้างๆขึ้นไปดูว่าสองคนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ในห้องน้ำปรากฏว่าสิ่งที่กาดเห็นนะครับเป็นภาพความทรงจำเป็นภาพความยิ่งใหญ่ไม่ใช่ภาพเมสซี่ชูถ้วยบอลโลกครับแต่เป็นภาพของสาวประเภทสองกำลังกินงูครับเพื่อนๆนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกแฮไม่ใช่นะครับสาวประเภทสองกำลังเมามันอยู่กับการอมกระเจียวของชายหนุ่มรูปงามครับก้มหน้าก้มตาอมไม่ลืมหูลืมตาโยกซ้ายแลขวาเลียไข่ตวัดลิ้นนี่คือสิ่งที่สาวประเภทสองกำลังทำส่วนชายหนุ่มรูปงามนะครับก็ยืนตัวเก่งยืนตัวแข็งมีการโยกเอวเบาๆใส่ปากของสาวประเภทสองนี่คือภาพที่กาดเห็นทันทีที่กาดเห็นนะครับก็ได้บอกว่าหยุดหยุดหยุดนี่มันคือการทำอนาจารทำแบบนี้ในผับไม่ได้ ส่วนสาวประเภทสองแล้วชายหนุ่มรูปงามเห็นกาดโผล่ไปก็ตกใจเช่นเดียวกันต่างฝ่ายต่างตกใจนะครับวิ่งแตกออกมาจากห้องน้ำหนีไปคนละทิศคนละทางนี่คือเหตุการณ์กินงูครับตำนานบทใหม่ของวังสามหมอครับสุดท้ายแล้วนะครับต่างฝ่ายก็ต่างหนีเข้ามาในร้านนะครับแล้วเหตุการณ์นั้นมันก็จบไปนะครับนะนี่คือแผลแรกที่เกิดขึ้นกับกลุ่มน้องโซครับหลังจากนั้นไม่นานมีแผลที่สองตามมาครับเมื่อกลุ่มของน้องโซนะครับเพื่อนเพื่อนสาวสองในผับแห่งนี้กินกันจนหลุดกินกันจนฟิวขาดแล้วน้องโซนะครับซึ่งใส่กระโปรงสั้นเข้าไปเที่ยวในผับแห่งนี้ได้มีการปล่อยงูโชว์ครับเพื่อนๆมีการถกกระโปรงครับเปิดหน้าเปิดหลังเต้นอยู่ในผับแห่งนี้เธอเองใส่กางเกงจีสติงเพื่อนๆก็ลองนึกภาพดูแล้วกันนะครับแล้วเธอเป็นสาวประเภทสองที่ยังไม่ได้แปลงเพศครับเปิดหลังยังพอว่าเปิดหน้ามาไข่แป๊ดเลยนะครับนะตรงนี้เองสร้างความหลอนให้กับผู้คนที่นั่งกินอยู่ในโต๊ะข้างๆทำให้ลูกค้านะครับไปบอกกับกาดว่านี่มันเกินไปแล้วไม่สามารถรับได้ในจุดนี้น้องโชเองนะครับเต้นอยู่แบบนั้นประมาณห้านาทีครับทางกาดร้านนะครับก็เลยได้เดินมาตักเตือนน้องโชนะครับบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลยเต้นก็เต้นธรรมดาเต้นแบบสนุกสนานอย่าไปเปิดหน้าเปิดหลังบางคนเขาเล็กกว่าคุณเขาอายแฮ่ไม่เกี่ยวนะครับนะมันเป็นการอนาจารมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมทางร้านทางกาดก็ตักเตือนดีๆบอกให้หยุดพฤติกรรมแบบนี้นี่คือแผลที่สองที่เกิดขึ้นกับกลุ่มน้องโซไม่ได้มีแค่นี้ครับเพื่อนๆแผลที่สามตามมาอีกกลุ่มของน้องโซนะครับเดินออกมาที่หน้าผับแห่งนี้นะครับมีน้าผู้ชายคนหนึ่งแกนั่งกระโปกแข็งอยู่ที่หน้าผับแกก็นั่งเล่นตามประสาแกนั่งแบบชิวๆอยู่หน้าผับปรากฏว่าน้องโซเดินออกมานะครับแล้วก็เข้าไปทักทายเข้าไปพูดคุยทางน้าผู้ชายคนนี้แกก็เลยบอกว่าใส่กระโปรงสั้นไปนะมันดูไม่งามน้องโซก็เลยมีการตอบโต้ไปว่าหนูไม่สวยหรอหนูไม่สวยหรอหนูไม่สวยหรอพูดซ้ำๆแบบนี้หลายครั้งไม่ใช่พูดเฉยๆครับเพื่อนๆน้องโซได้เดินเข้าไปนะครับประชิดตัวแล้วนั่งลงบนตักของน้าผู้ชายคนนี้ในจังหวะนั้นเองนะครับน้าผู้ชายแกยังไม่ทันตั้งตัวนะครับมีหญิงสาวรูปงามถึงแม้ว่าจะเป็นสาวประเภทสองแต่กลิ่นน้ำหอมมันได้เนื้อตัวเขาเนียนครับเพื่อนๆน้าผู้ชายกำลังจะเคิบกำลังจะเคิม ปรากฏว่าแกพบพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ระหว่างขาครับเพื่อนๆในจังหวะที่นั่งบทนั่งคึงกันนั่นเองนะผู้ชายสัมผัสได้ถึงความหายนะแกสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงหว่างขาของน้องโซแกก็เลยพยายามผลักออกครับเพื่อนๆแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ได้ปล่อยไปงานนี้ยาวแน่นอนหลังจากนั้นนะน้าผู้ชายคนนี้ก็มีการผลักร่างน้องโซออกจากตัวแกออกจากตักแกเพราะแกรู้สึกไม่โอเครู้สึกไม่ไหวกับพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็มีการแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางตรงนั้นเองนะครับเป็นสามแผลใหญ่ๆที่ทำให้กาดของร้านครับบอกว่ากลุ่มนี้เอาไว้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยืดเดี๋ยวเรื่องจะบานปลายพฤติกรรมต่างๆที่กลุ่มของน้องโซทำนะครับมันเข้าข่ายอนาจารทั้งนั้นนะครับทางร้านก็เลยตัดสินใจนะครับให้เช็คบิลออกจากร้านหลังจากนั้นนะครับกลุ่มของน้องโซก็เช็คบิลออกจากร้านแล้วกำลังจะเปลี่ยนร้านครับในจังหวะนั้นเองนะครับมีกลุ่มสาวประเภทสองอีกกลุ่มหนึ่งนะครับมาที่ร้านแห่งนี้แล้วก็เป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนกับน้องโซอีกเหมือนเคยนะครับแล้วมีการชวนน้องโซเข้าไปในร้านเพราะว่าคนที่มาใหม่กลุ่มสาวประเภทสองกลุ่มนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้เพิ่งมาถึงร้านคิดว่าน้องโซกำลังจะย้ายร้านกำลังจะไปที่ใหม่แบบปกติไม่คิดว่ากลุ่มของน้องโซจะมาเล่นมายากลโชว์ไปก่อนหน้านี้แล้วจนทำให้ผู้คนในร้านแตกตื่นหลังจากนั้นนะครับกลุ่มสาวประเภทสองกลุ่มใหม่นะครับก็ได้มีการดึงมือน้องโชแล้วพยายามที่จะเดินเข้าไปในร้านทางกาดร้านเห็นว่าน้องโซกลับมาอีกแล้วก็เลยไปกันไว้บอกว่าเข้าไม่ได้ไม่อนุญาตให้เข้าเดี๋ยวจะไปก่อความรำคาญเดี๋ยวจะไปทำอนาจารอีกก็เลยเกิดการโต้เถียงเกิดการโต้ตอบกันบริเวณหน้าร้านหน้าผับครับเพื่อนๆมีการดันกันมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันเพราะกลุ่มของเพื่อนน้องโซจะเอาน้องโซเข้าไปให้ได้แต่ทางกาดเขาไม่อนุญาตครับเพื่อนๆทำแสบไว้เยอะทำเรื่องไว้เยอะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไปก่อปัญหาอีกดันกันไปกันมาได้สักพักปรากฏว่าเพื่อนของน้องโซนะครับที่เป็นคนดึงแขนน้องโซเข้าไปในร้านได้เปิดก่อนครับเพื่อนๆโดยการชกไปที่กาดหนึ่งหมัดครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านหน้าผับแห่งนี้หลังจากนั้นนะก็มีการชกเพิ่มไปอีกหนึ่งหมัด กาดเองเห็นว่ากลุ่มนี้เมาเห็นว่าเป็นสาวประเภทสองก็พยายามยกมือปัดยกมือบัง ตอนแรกยังไม่มีการตอบโต้ครับแต่แล้วหมัดที่สามก็ตามมาโดยทางกาดร้านบอกว่าหมัดที่สามเป็นหมัดของน้องโซนะครับได้กระโดดเข้าไปต่อยกาดตรงนั้นเองทำให้ฝั่งกาดทำให้ฝั่งร้านต้องป้องกันตัวครับเพื่อนๆเลยเกิดความชุลมุนวุ่นวายนะครับมีการตะลุมบอลกันไม่รู้ใครเป็นใครอิลุงตุงนางกันไปหมดสุดท้ายท้ายสุดน้องโซโดนเต็มๆครับไม่รู้ว่าไปโดนอีท่าไหนนะครับถึงกับจมูกหักจมูกบี้เลือดไหลออกจมูกปากเปิกแตกหมดนะครับไม่รู้ว่าไปโดนชุดไหนโดนช่วงไหนนะครับเพราะมันเป็นความชุลมุนวุ่นวายมันเป็นการโต้ตอบกันทั้งสองฝ่ายไม่ใช่โดนลุมกระทืบฝ่ายเดียวนะครับเป็นการชกต่อยกันถ้าในหลักกฎหมายเรียกว่าสมัครใจทะเลาะวิวาทครับตรงนี้พูดกันแบบกลางๆนะครับเพราะว่าผมเองไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นอกจากนี้นะครับกลุ่มของน้องโซเองไม่ได้มีเรื่องแค่กับกาดนะครับแต่ว่ามีลูกค้าในร้านนะครับเขาเห็นว่ามีการทะเลาะวิวาทเขาก็เลยเดินมาดูปรากฏว่าเพื่อนของน้องโซนะครับก็ไปต่อยลูกค้าในร้านอีกครับตอนแรกเป็นสาวประเภทสองตอนหลังมาเป็นนักมวยไปเสียแล้วนะครับนะไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงพวกเธอนะครับปกติสาวประเภทสองต้องกรีดต้องวีดต้องวายแต่นี่ออกแม่ไม้มวยไทยไปซะงั้นนะครับไปต่อยลูกค้าต่อยกับกาดสุดท้ายท้ายสุดครับทางร้านก็ต้องโทรแจ้งตำรวจสภ.วังสามหมอให้มาระงับเหตุหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเหตุการณ์ได้สงบลงนะครับแล้วน้องโซเองกับเพื่อนนะครับก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าถ้าหากรู้สึกว่าเป็นผู้เสียหายให้เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.วังสามหมอเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายน้องโซเองกับเพื่อนครับก็ขี่รถไปที่สภ.วังสามหมอแต่ไปไม่ถึงสถานีตำรวจครับเกิดอุบัติเหตุก่อนเนื่องจากว่าเมาเหล้าแล้วก็เมาหนักสุดท้ายท้ายสุดไปฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลพอเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ทางมาดามแคมมองว่าเพื่อนถูกทำร้ายแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยนำเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลมาโพสต์ลงในโลกโซเชียลบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะจบลงยังไงนะครับหลังจากมาออกรายการโหนกระแสต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลต่างฝ่ายต่างก็มองว่าตัวเองเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะครับเรื่องราวนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ดีนะครับสำหรับสายดื่มสายปาร์ตี้สายแฮงเอาท์นะครับกินอย่างมีสติกินอย่างมีขอบเขตอย่าไปเที่ยวไล่กินงูใครเขาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาสรุปให้เพื่อนๆฟังหากมีคำพูดคำจาหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนๆจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม